ตลาดหุ้นไทยวันนี้มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก การปิดตลาดช่วงเช้าที่มีการเพิ่มขึ้น สี่จุดหนึ่งศูนย์ จุดได้รับการสนับสนุนจากภาวะตลาดหุ้นภูมิภาค และการลดค่าดอลลาร์ที่เกิดจากผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ บอนด์ยีลด์ที่ย่อตัวลงตัวเลข พี ซี อี สหรัฐไม่ได้สูงกว่าค่าที่กำหนดไว้ทำให้ตลาดหุ้นไทยได้รับการสนับสนุนในการเคลื่อนไหวขึ้นมา ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้มีการเก็งกำไรอัดงบ คนละครึ่ง เพิ่มขึ้น นายวีรวัฒน์วิโรจน์โภคา ผู้อำนวยการอาวุโส ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน บนปอ เอฟ เอส เอส International กล่าวว่า ตลาดหุ้นไทยวันนี้ได้รับการสนับสนุน จากตลาดหุ้น ภูมิภาค และภาวะการลดค่าดอลลาร์ ซึ่งเป็นผลจากตัวเลข พี ซี อี สหรัฐ ที่ไม่สูงกว่าค่าที่กำหนดไว้ทำให้บอนด์ยีลด์ย่อตัวและดอลลาร์อ่อนค่า ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยสนับสนุนตลาดหุ้นไทย ให้เคลื่อนไหวขึ้นมา แต่ที่น่าสนใจคือปัจจัยในประเทศก็มีบทบาทสำคัญในการเก็งกำไรอัดงบ คนละครึ่ง การคาดหวังมาตรการคนละครึ่งเพิ่มงบขึ้นเป็น หกหมื่น ล้านบาท ซึ่งเป็นเหตุผลที่ช่วยสนับสนุนแรงเก็งกำไรให้เพิ่มขึ้นทำให้ตลาดหุ้นไทยมีการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้น แนวโน้มในช่วงบ่ายคาดว่าจะยืนบวกได้ต่อไปมีแนวโน้มตลาดหุ้นยังไปต่อได้หาก SET ยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุดได้ ซึ่งเป็นแนวต้านแรก จะมีแนวโน้มตลาดหุ้นเคลื่อนไหวต่อไปได้ถัดไปคือ หนึ่งพันสามร้อย จุด และแนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุด สำหรับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด ห้า หลักทรัพย์คือ พี ที ที KBank Delta True และ เอส ซี บี ซึ่งมีการเคลื่อนไหวตามแนวโน้มตลาดหุ้นวันนี้ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยมีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ และมีการเก็งกำไรอัดงบ คนละครึ่ง เพิ่มขึ้นคุณคิดว่าตลาดหุ้นไทยจะเคลื่อนไหวไปทางไหนในช่วงต่อไป มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นวันนี้ ช่วงต่อไปจะเป็นเหมือนวันนี้หรือมีการเปลี่ยนแปลง มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเก็งกำไรอัดงบ คนละครึ่งที่เพิ่มขึ้น ชื่นชมการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นวันนี้ หรือมีความคิดเห็นอื่นๆ ที่คุณอยากจะแบ่งปัน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของหลักทรัพย์ต่างๆ ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดวันนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในช่วงต่อไป มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเก็งกำไรอัดงบ คนละครึ่ง ที่เพิ่มขึ้น มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในช่วงต่อไป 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 มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในช่วงต่อ หน้าไป มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในช่วงต่อไป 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 มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในชัด นาวงต่อไป มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในช่วงต่อไป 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 มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหว